เดี๋ยวไปให้ชิม เดี๋ยวเอาไปให้ชิมกัน <laughs> สวัสดีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ สวัสดีค่ะพี่มายุรีกลับมาแล้วนะ หายไปเป็นเดือนเลยใช่ไหมหายไปเกือบเดือนน่ะ <laughs> ไม่มีเวลาไงมาแล้วนะคะแล้วว่าใครที่ถามหาผัดหมี่ผัดไทยนะคะวันนี้คนมีไลฟ์สดไงพี่ชาญ ก็เลยเร็วหน่อย อ๋อพี่บอลตำรักขึ้นใจเหรอคะ คิดว่ายุพราชสรุปว่าตามรักขึ้นใจเนาะ เอ๋ดำดง พี่บอลเป็นเจ้าภาพหรือเปล่า <laughs> หนูจะได้อ้อนถูก โอ้เห็นคนขายตั๋วเขาบอกใช่ไหม เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกที พี่แก้วสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะพี่หนึ่ง สวัสดีพี่หนึ่งด้วยนะคะ สวัสดีแม่ปานีค่ะกลับมาแล้วนะผัดหมี่ผัดไทยที่ทุกคนถามหามากๆนะคะสำหรับผัดหมี่ผัดไทยหนองหัวฟานนะคะ ได้เลยพี่บอลรางวัลที่หนึ่งนะวันนี้ ไฮพี่ขวัญสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหนีกันไปไหนเด้อ มาช่วยกันอุดหนุนขวัญกัน เมื่อคืนแซวเราใช่เราเป็นฝาแฝดไงพี่หนึ่งก็เป็น อ๋อเป็นเจมิ่งแล้วก็เป็นดำดงด้วยคนละครึ่ง <laughs> มา จัดให้แล้วนะคะสำหรับผัดไทยหนองฟางโอ้ยสิบห่อขอบคุณนะคะเอาสักสิบห่อแม่แม่จ๋าวันนี้เรามีสองอย่างด้วยนะแน่วันนี้เรามีผัดหมี่หนองหัวฟานมาด้วย
ไอ้นี่นะ จ่ายตังค์นะ
ผัดหมี่ของหนองหัวฟานนะคะมีสองรสชาตินะทุกคนกดดูดีๆมีสองรสชาติมี มีรสเผ็ดแล้วก็รสดั้งเดิมค่ะ
ไลฟ์อยู่
รสเผ็ดก็อาจจะไม่ได้เผ็ดมากมายขนาดนั้นอะ
เน็ตเป็นค้าง
แค่แบบดูจี๊ดจ๊าดขึ้นมาเนี่ยสำหรับใครที่แบบ เออชอบไม่กินเผ็ดก็เอารสดั้งเดิมไปแล้วก็ไปเติมพริกเติมอะไรเอา พี่สุชาติมาเที่ยวไหมมาหาขวัญไหม
แม่เป็นไร
ได้ค่ะตะกร้าขึ้นตะกร้าขึ้นสองตะกร้าไหมคะมีผัดไทยกับผัดหมี่
ยังไม่มาเลย
โอ้ใครยังมาไม่ทันรีบมาเนอะบัตรขายดีมากๆนะคะพี่ดาวขอบคุณนะคะมาช่วยกัน มาช่วยกันอุดหนุน ทำง่ายมากค่ะน้องจีนเป็นคำถามดีๆนี่วิธีการทำก็อยู่ข้างหน้าซองแล้วด้วยเราก็แค่
ก็อะไรครับ
เนี่ยหนึ่งซองจะมี
เก้า
เส้นผัดหมี่เนาะแล้วก็จะมีน้ำปรุงรสมา เอาผัดหมี่ ออกมาต้มนะคะ เอาเส้นออกมาต้ม เอาเส้นออกมาต้ม ให้พอสุกอะค่ะ ไม่ใช่แบบเละเทะอะไรอย่างนั้นนะ สักห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย เอามาต้มเสร็จปุ๊บ เอาใส่จานไว้แกะซอสนะคะคลุก
เท่าไหร่ เท่าไหร่
คลุกกับเส้นเอาไว้ แล้วเราก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่เขาเรียกว่าอะไรเนื้อสัตว์ใส่อะไรเงี้ยตามใจที่เราชอบอะ
เอาบอล
ใส่กุ้งใส่หมูใส่ไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาเส้นที่เราคลุก กับน้ำซอสไว้ลงไปผัด โจกใส่ผักใส่ทุกอย่างที่เราชอบลงไป
โอนแล้วค่ะ
กินได้เลย กุ้งแห้งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นผัดหมี่ ผัดไทยก็วิธีทำเหมือนกันค่ะ
ฝากไว้ใครไว้
ขอบคุณค่ะแม่ปานีขอบคุณพี่ๆทุกคนแม่ๆทุกคนนะคะ มาช่วยกันสั่งผัดหมี่ผัดไทย โอ้ขอบคุณค่ะสิบห่ออร่อยมากน้องขวัญเนื้อมาช่วยกันอุดหนุนอีกนะพี่นะ ถึงวัดบรรจากแล้วค่ะ โอ้พี่สุชาติไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ เราก็ดูไลฟ์สดเอาเนาะ เป็นกำลังใจให้ขวัญเอา วันนี้เป็นกำลังใจให้ขวัญอย่างพี่ชาติน่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะแม่ อ๋อแม่ชอบผัดไทยใช่บางคนก็ชอบผัดไทยบางคนก็ชอบกินผัดหมี่อะไรเงี้ยก็เอามาให้เป็นตัวเลือกเนาะ สองอย่าง น้องชายพี่ชอบมากโอ้นี่เลยสั่งไปเลยสั่งไปแจกกันกิน ได้พี่เอก ซื้อหน้างานก็ได้ อุดหนุนแล้วขอบคุณค่ะพี่โยโกขอบคุณนะคะ สวัสดีน้องขวัญสวัสดีค่ะพี่ลัตตี้มาขอบคุณค่ะพี่แก้วขอบคุณนะคะน้องจีนขอบคุณค่ะ ทุกคนขึ้นสองตะกร้าไหมคะ ต้องไปเดินขาย <laughs> ลำบากขนาดนั้นเลยอะ โอเคขึ้นสองตะกร้า ใครอยากได้ผัดหมี่กดผัดหมี่นะคะผัดหมี่มีสองรสชาติใครอยากได้ผัดไทยกดผัดไทยนะจ๊ะพี่จ๋า ผัดหมี่กับผัดไทยจัดไม่ ขอบคุณทุกการสั่งซื้อด้วยนะคะ
ต้องลงแล้ว
พี่พรสวัสดีค่ะ พี่เต้ขวัญหิวข้าวหาข้าวมาให้กินด้วยได้ไหมอ่ะกินข้าวไปแล้วก็ ไลฟ์ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
เอาไว้ตั้งขายกันดีกว่าสนุกเอาปะล่ะ พี่หนึ่งพี่สุ <coughs> เอาพี่หนึ่งพี่สุ <coughs> เอาไปยืนเต้นนะ คาดสองอันเลยไหมเฮ้ยเป็นไง
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์
<laughs> เข้าใจทำมาให้เนาะพี่
ลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่เพราะว่า ค้างอ่ะ เอาไว้กันเลย ต้องสั่ง
<laughs> ร่อนแบบเมื่อเช้าอ่ะ โอเซ ถึงไหนแล้วอ่ะพี่เต้ กลางวันไม่เข็ดไม่เข็ดหรอกชอบ ผัดหมี่กับผัดไทย เอาลองผัดเอากลับไปผัดกินไหม
ทุกคนหนูอยากกินผัดหมี่ขวัญใครก็ได้อุดหนุนขวัญยี่สิบห่อเลยค่ะ
<laughs> หญิงบอกอยากกินผัดหมี่
ใครก็ได้ซื้อให้หนูกับขวัญกินหน่อยค่ะ
<laughs> ซื้อแจกกันเองเนี่ยเหรอหลับเหรอ ดูอะ หลับ
ถ้าผมโอเคปะ
ปาก
ไม่ได้เข้าร้านอ่ะ กันพลาดด้วย
ฝากให้กำลังใจกันได้นะ
ทำเองทุกอย่าง ทำเองทุกอย่าง
ร้านไม่ได้กินตังค์
แสดงว่ามีโชว์พญานาคใช่ไหมจ๊ะ
ทุกคน
ไม่เห็นน้องมา
ซื้อหมี่ซื้อหมี่ขวัญกินกับหนูเลยจ้า
<laughs> ใครอยากซื้อให้ให้หญิงบอกได้นะคะ
ซื้อให้หนูกินกับขวัญด้วยจ้า
ซื้อฝากหญิงได้นะ
หนูไม่ได้กินข้าวเลยทุกคน
โหน่าสงสารไปอีก พี่นกวันนี้ปากเกร็ด วัดบางจาก นนทบุรีปากเกร็ด น้องอยู่ที่งานแล้วค่ะพี่พี่พี่เกสร โอ้ขอบคุณนะพี่แก้วพี่แก้วก็น่ารักมาก คอยเป็นกำลังใจให้น้อง โอ้ยพี่ลินสวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้อมาช่วยกันอุดหนุน ต้องให้น้องขวัญผัดขายด้วยเอายังกันนั่นเนี่ยพี่ มันไม่ได้เอากระทะมานั่นเด็ <laughs> เนาะ ครั้งหน้าเนาะผัดผัดที่บ้านบ้างเนาะพี่เนาะ ลองผัดให้กิน ลองผัดให้ดู วันนี้ขายไปก่อนเด้อเข้าใจทำเนาะน่ารัก พี่สุดที่รักอันนี้น่ารัก เออเวลาแบบ ให้ขายทำแบบนี้มาให้เนอะน่ารักดี มันไม่มีเครื่อง กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะพี่ห้าห่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทในห้าห่อเนาะ กินอิ่มไปอีกห้ามื้อ แล้วก็ห่อหนึ่งแบบเยอะมากๆอ่ะ <laughs> อร่อยด้วยเยอะด้วยกากี้มาช่วยกันอุดหนุนพี่กัน ไม่ต้องใส่เครื่องแม่มัน คนมันชอบกินเครื่องไม่ใส่เครื่องได้ไง วันนี้เรื่องอะไรเดี๋ยวรอรอถามพี่แนทนะคะ โอ้ยพี่ตีขอบคุณนะขอบคุณนะคะอร่อยค่ะแต่ยังไม่เคยกินเอามันอร่อยยัง ยังกันไหนอ่ะไม่แพงไม่แพงค่ะพี่ไม่แพง อร่อยดา ต่อให้แพงก็ขอให้อร่อยเธอเนาะของกินนั่นน่ะ ขวัญนี่ขอให้อร่อยนะขวัญขวัญกล้าซื้อกินหมดอะ ชอบต้นตำรับเออใครชอบต้นตำรับก็เอาต้นตำรับไปนะคะสำหรับใครที่ถามหาผัดหมี่เนาะส่วนมากขวัญขายผัดไทยเนาะแรกๆแล้วก็วันนี้มีผัดหมี่มาด้วยใครที่ถามหาผัดหมี่มาแล้วนะคะผัดหมี่เส้นจากน้องหัวปานทุกคนอร่อยมาก ใช่ตกห่อละสามสิบห้าบาทก็เท่ากับเรากินข้าวจานนึงแหละแต่เราไม่ต้องออกไปข้างนอกไงพี่ ก็เหมือนเรามี feel แบบว่ามันมีมาม่าติดบ้านอะแต่อันนี้เป็นผัดหมี่ผัดไทยอะหิวเมื่อไหร่ก็ทำกินที่บ้านอะไรเงี้ยขอบคุณค่ะแม่สิริรัตน์อร่อยจริงค่ะแม่ ค่ะ พญานาคใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ขอบคุณจ้า
ไม่มีพญานาค
สวัสดีค่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นหนูว่าพญานาคไม่มา
โอเค พญานาคมาแล้ว
มีมีตัวลาดอ่ะ
<laughs> ใช่
ซื้ออีกหรอกเราขาย
สวัสดี
อ๋อมีเวลาไหนผัดถามก่อน เอาใส่กระทะใส่
สามารถกดตะกร้ากันไง
พี่กดตะกร้านะคะ เอาใส่กระทะใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่
ใครอยากซื้อศิลปินก็บอกได้นะคะ
ก็ผัดอร่อย
อร่อยกินแล้วเหรอ
อ๋อใส่ตะกร้าใช่ไหม
ใช่เราปักตะกร้าด้วยไง
คนกดตะกร้ายืนยันด้วยนะคะ
ใช่ลืมกดลงตะกร้าแล้วก็ยืนยันออเดอร์ด้วยนะจ๊ะ
ไม่รู้จะส่งไปไหนส่งมาให้หนูก็ขวัญแบ่งกันกินนะทุกคน
อยากฟังเรื่องอะไรกด อยากฟังเรื่องอะไรกดตะกร้าก่อน
<laughs> เดี๋ยวฟังเรื่องอะไรกดตะกร้าก่อนพี่แนนสวัสดีค่ะ
ทุกคนไม่ต้องคิดต้องถามทั้งสิ้นกดตะกร้าอย่างเดียว
ขอบคุณกำลังใจจากพี่แนนเมื่อคืนด้วยนะ
มีหนอง
ต่อให้น้องเดินไปหาไม่ทันก็ยังอุตส่าห์ส่งกำลังใจตามหลังมาอีกขอบคุณมากๆนะคะพี่ ขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูหนู ลองขับขับดูร้าน
ไปเลย ไม่ห่างไกลอะมันจะได้เข้ามาเยอะ
ขายผัดหมี่กับผัดไทยค่ะรักพี่แนน พูดไม่ค่อยเก่งหรอกแต่เรา นะมองตาก็รู้ใจนะพี่เนาะ
คนกดตะกร้าเยอะป่ะ ทุกคนกินชาตินี้อร่อยถึงชาติหน้าเลยค่ะ
เรื่อยๆ <laughs> เออเอาขายสิ
อุ๊ยซื้อแล้วยี่สิบห่อ
ซื้อแล้วยี่สิบหกขอบคุณค่ะพี่คณิษฐาน่ารัก
ล็อกไว้เลยขวัญล็อกไว้
ล็อกไว้ <laughs> กดลงตะกร้าแล้วอย่าลืมกดยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะไม่งั้นก็เท่ากับว่าไม่ได้ไม่ได้ช่วยขวัญนะ ยอดหญิงสุดยอดเลยเอาไหมคะเรียกลูกค้าหน่อยจ้ะ
จะซื้อกันไหมผัดหมี่โยโย่อร่อยมากเลยจะบอกให้โยโย่ชิมแล้วกินอร่อยชาตินี้ถึงชาติหน้าเลยโจโจโจ
เออ โอ้ โห
แรปช่วยเลย
พี่สุติรักสนใจ เอาหญิงไปขายด้วยอีกคนไหมพี่ คงจะบันเทิงน่าดูอะ
เหมือนลิงเลยทุกคนเหมือนลิง ไปแล้วโหนเหมือนลิง
สุดยอดแล้วเขาเนี่ย
เชื่อเนี่ยเราแล้วไปฟังเราได้ร้อยห่อขวัญเชื่อเรา
กินอะไรมาหญิง เขาถามว่าหญิงกินอะไรมา
ไม่ได้กินอะไรพี่ตื่นมาก็
ทำไมคึกจัง
ทำไมนะทำไม
ทำไมคึกไง
อ๋อ
นี่ได้เลยได้นะ หญิงช่วยขายได้ ลองดูสักตั้งก็ได้ สั่งผัดไทยสิบห่อโอ้ยขอบคุณนะคะพี่สม พี่ส้มหรือพี่สม อร่อยจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจเนาะพี่ส้มสุวรรณ ให้ทุกคนลองเปิดใจลองซื้อไปชิมดูห้าห่อสิบห่อแล้วจะเราจะกลับมาแบบแบบแบบที่ทุกคนกำลังกลับมาเนี่ย เพราะมีแต่คนถามถามเยอะมากขวัญผัดผัดไทยหมดแล้วอะไรเงี้ยอร่อยเนาะพี่ลินเนาะ โหไม่อร่อยมีคนมันถามหาซื้ออันนี้หรอก กินอะไรอ่ะ กินอะไรมันหอมๆอ่ะ
เอาลงไปอย่าง ไอ้นี่ไข่
อย่าง เข้ามาแล้ว
ตอนอยู่ที่ห้องก็เป็นร้อย
สวัสดีพี่เรื่องซื้อครั้งที่แล้วหมดพอดีโอ้ยพี่อาติมามามาช่วยกันอุดหนุนนะคะใครชอบอะไรใส่อันนั้นเลยพี่เครื่องอ่ะใส่ได้เต็มเหนียวแบบไม่ห่วงเครื่องอ่ะเนาะเราทำกินเองอ่ะ อร่อยทำง่ายด้วยใช่ค่ะพี่โบพี่สมขอบคุณนะคะพี่สม สั่งหลายรอบแล้วพี่พีท ใส่แค่ไข่ก็อร่อยใช่เราชอบใส่ไข่มากเลยอ่ะถ้าเราทำกินเองเราใส่ไข่สองใบสามใบอ่ะ อย่างน้อยต้องสามใบนะเราใส่อ่ะ แบบเน้นๆอ่ะ ใส่แบบเน้นๆจัดไปอย่างละห้าได้เลยค่ะพี่ ใครอยากซื้อฝากศิลปินบอกได้นะ เพราะว่าขวัญมีติดมาอยู่
ได้ลงลงเข้ามาแล้วก็กดไลค์เยอะ
ได้เลยพี่น้องลองลองสั่งลองเปิดใจลองสั่งไปดูนะ สิบห่อเอาไปแจกกันกินลองทำกันกินจะติดใจพี่ มีสองอย่างนะมีผัดหมี่แล้วก็มีผัดไทยนะคะตาดิ คุณดา ผัดหมี่สิบห่อก็จ่ายแล้วขอบคุณนะคะพี่จำลอง ใช่ใครไม่กินผักก็ไม่ต้องใส่ผักข้าวมาแล้วนะพี่ เอาข้าวมากินได้
ไข่ไข่หมึกย่างใบตองป่ะ
นะไม่อยากกินข้าว
แต่ว่า
เออค่อยไปซื้อเนาะ
คนเยอะอะรอ
พี่เต้กินไข่ปลาหมึกย่างอ่ะมันย่างใบตองด้วยนะ
ยังไม่ได้ตกแต่ง
พี่บุ๋มมาพี่บุ๋มมา ใส่อร่อยใส่ปากว่ะ เรานี่นะเรานี่นะ
ยังไม่มาเลยค่ะ ยังไม่มาเลย
รอจอดรถได้จัดไปสิบห่อขอบคุณนะคะ ช่วยกันกดเร็ว มาเสียงดังนิดนึงนะ ได้ดิเอาผัดหมี่หรือผัดไทยอ่ะพี่เอก ในตะกร้าผัดหมี่กับผัดไทยราคาเท่ากันไหมคะ ห้าห่อราคาเท่ากันเนาะ